คนไปลดแขนด้วยกันสี่ท่าง่ายๆโดยไม่ง้ออุปกรณ์นะคะออนจะพาทุกคนทำท่าละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ระหว่างที่ทำนะคะ อยากจะให้ทุกคนเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เราจะได้หน้าท้องแล้วก็แขนที่เรียวเล็กไปด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้เรากางแขนออกไปแบบนี้นะคะ ทุกคน และหมุนไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ยี่สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กลับหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห แค่ท่าแรกก็เริ่มแบบปวดร้อนตรงแขนแล้วใช่ไหมคะทุกคนไปต่อกันท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองนะคะ ให้เรานะคะยกแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเหวี่ยงออกไปด้านข้างแบบนี้นะคะ เริ่มค่ะ ยี่สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ สาม สี่ ตั้งฉากแขนค่ะ ห้า หก ท่านี้ไหล่จะสวยหลังจะสวยนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โห สิบสอง ร้อนมากเลยค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จะรู้สึกร้อนบริเวณหัวไหล่นะทุกคน นี่คือโดนกล้ามเนื้อนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะ ท่าที่สามก็คือท่านี้นะคะ เราจะยกแขนขึ้นลงแบบนี้นะคะ โดยที่เรานะคะคว่ำมือแบบนี้ค่ะ แกว่งขึ้นแบบนี้นะคะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห เบิร์นมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ให้เรายกแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยกขึ้นมาชิดแบบนี้ ทำท่าเป็นพนมมือแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ใน ยี่สิบ ครั้งเช่นกันนะคะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคนท่านี้นะคะไหล่นะคะก็จะทำให้เวลาที่เราไหล่ติดนะคะทุกคนมันจะทำให้ไหล่ของเรามันเปิดนะคะแล้วก็เป็นการลดกระชับตรงบริเวณต้นแขนของเราด้วยค่ะไปค่ะท่าสุดท้ายแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเคเรียบร้อยค่ะนี่เป็นสีท่าลดแขนนะคะแล้วก็กระชับไหล่ได้ด้วยนะคะถ้าใครไหวสามารถทำต่อ สองถึงสาม เซตได้เลยนะคะ